อืม อืม สปอร์ต แป๊บ มาพี่น้อง ตาหน่อยสิแกงหน่อไม้ให้แพรวากินครับผมนี่ อันนี้ หน่อไม้ กับ น้ำยานางอ่ะ ตะไคร้ จักสองหัว หัวเดียวก็ได้ ต้มก่อนต้มก่อน ต้มก่อนบ่มีไผตายให้ครับผม อาจสิกูกูกักกักแน่ๆมื้อนี้ สวัสดีครับ
เบิ่งตาหน่อย
ตำบักพริกซ้ำนี่ครับผม <laughs> นี่ตากล้อง อุ้ย นี่ตากล้องพิเศษพร้อมเด้อวันนี้นี่ตำบักพริก เอาบ่ต้องใส่หลายเพราะว่าหน่อไม้มันก็เผ็ดอยู่แล้ว อืม ตำใส่กับข้าวเบียร์ พี่ผัก มีเห็ด เห็ดขอนผักอีตู แล้วก็ ชะอม หรือผักขา แกงหน่อไม้กินแซ่บๆนี่พี่น้อง ข้าวเบียร์ ใส่ไป น้ำกันเลย เพื่อความเหนียวนุ่ม อ่ะ เดี๋ยวกับสิตำหอมพร้อม อ่ะเดี๋ยวตำข้าวเบียร์ก่อนพักไว้ก่อนครับ ตำหอมลงไปนั่นเลยพี่น้อง มาเมืองฝีมือตัวหน่อยว่าสิแซ่บสินัวปานใด ละลายละลาย คนก่อน อื้อหือ พอไปวัดไปว่าได้บ่ อ่ะเดี๋ยวจะมาเมืองให้มันฟดก่อน เร่งไฟใส่มัน บื้อใส่เห็ดลงไปพี่น้อง ใส่เห็ดลงไปโอ้ยน้ำยานางเฮาเข้มข้นกับน้ำข้าวเบียร์ ใครมันเห็นชัดๆในเด้อตากล้อง ขอโทษนำครับผมใส่แรงงานตากล้อง
ตากล้องจำเป็นเนี่ยพี่น้อง
เดี๋ยวหาเรียกเห็ดก่อนค่าเดียว ใส่เห็ดลงไปมันเพราะว่าเห็ดมันสุกยากพี่น้อง ถ้าเห็ดสุกเขาจั่งมาปรุงรส ส่วนผักขากับผักอีตูใส่ทีหลัง ค่าเดียว ใส่ลงปรุงขึ้นเลย เออกล่องตกลงไปใน <laughs> แกงซะ อ่ะ รอเห็ดสุกแป๊บนึงครับผม ขอเอาลูกโดดใส่เลย ใส่เลยบ่
ไปเลย
ขอลูกโดดใส่เลย นี่ลูกโดดใส่ไปเลย มาปรุงรสพี่น้อง ปรุงรสปรุงรส นี่ หนึ่ง นัวนัว
เค็มเด้อเฒ่า
หอม ปลาแดกยี่ห้อนี้หอมขนาด
โอ้โชว์ฝีมือเองเลยว่ามื้อนี้
ผงนัว ใส่ไป ซองหนึ่ง ใส่ไปนิดนึงบ่มักก็บ่ต้องใส่พี่น้องแต่ว่าถ้าบ่ใส่มันก็ สิบ่แซ่บอืม อ่ะรอเห็ดสุกเดี๋ยวข้อยขอซิมมึงจักบาทก่อน ซิมมึง
บ่พอหยัง
เข้มข้นขนาด
บ่พอหยังจั่งเติม แซ่บอยู่ มั่นใจ
ไปเติมน้ำตาลนิดนึง
เอ้ย
เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าสิว่าข่อยนะ
โอ้เราก็รู้จักแซ่บอยู่เด้อ
เดี๋ยวจั่งใดถ้าบ่แซ่บเจ้าจั่งเติมเอา แต่ว่าข่อยเฮ็ด
เบิ่งทรงก็แซ่บอยู่ดอก
ข่อยเฮ็ดพอดีแล้วอืม
ไปพี่น้อง
อืม สุดยอดเลย
เอ้ยเอาเท้าไข่เบิ่งจ้องเบิ่งแหน่
อืม พวกน่ะ
โอ้แกงเป็นอยู่ด้วยนะ
เอา ลูกโดดเด้อ เพราะว่าเฮ็ดแบบบ่เผ็ดแหมแค่ว่ากินเผ็ดบ่ได้ อืมแต่หน่อยก็ใส่ลูกโดดไปนำนี่ฮะ
จ้ะ จังมาใส่ผักบ่
อืมจึงมาใส่ผัก ผ้าเดียว ข่อยคนจักบาทก่อน ข่อยย้านข้าวมันติดแหม แต่ว่ามันเข้มข้นอยู่แล้วข้าวเบียร์อื้อ
เอาใกล้แล้วแล้วบ่ <laughs> ข่อยสิได้กินบ่มื้อเนี่ย
ใส่ผักขาผักขาข่อยใส่ไปอันนี้เลย
อ่า
อืม
ใส่ไว้ตั้งกลางเลย
ใส่ไปทางกลางเลย
เออ
มันจังจับรูดได้ไหม
อ่ะ
อืม
อืม
ผักขาใส่ข้าวเดี๋ยวมันก็สุกแล้ว ผักอีตู หอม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  เนาะ ใส่มันหมด
อ่า
อ่า อลังการงานสร้าง
โอ้หอมใช่ปะเฮ้ย
หอมหอม
ข่อยอยากชิมจักบาทเด้
อืม ซิมบ่เอามาซิมมึงกันนะถ้าบ่พอดี
เอา เอาจับก่อน จับกล้องให้เอา ชิมเลยนะ
อืมซิมมึงเนาะเฒ่า เออสีสันเนี่ยข่อยก็บ่ได้น้อยหน้าผู้ใดตัวนี้ แซ่บบ่ ขาดหยัง โอเคบ่ ไม่คือเฮ็ดนางซั่นบ่มั่นใจได้อยู่นี่
ใส่ปลาแดกอีกจักหน่อยได้ปะ
ปลาแดกบ่ถึงบ่อยู่นี่
เออ
ข่อยกาไว้พอดีนะ ถ้าข่อยถ้าข่อยใส่หลายเดี๋ยวข่อยย้านเจ้าว่าเค็มนะ
พอแล้ว
ขาดปลาแดกว่าติ
จ้ะ
โอ้
แต่ว่ารวมๆแล้วโอเคอยู่เฮ้ย
สีสัน เด้
เออ
ผ่านแม่นบ่
แม่น
โอ้
โอ้
ผีบ้าเฮ็ดกับข้าวก็เป็นกัน เอาอันนี้ออกให้ข่อยเด้อ
แล้วก็ปิดไฟนะ
อืมปิดไฟข่อยจะถ่ายรูป อ่า
เอ๊ะ เฮ็ดแนวกินก็เป็น
แปลว่าว่าแต่หน่อยเฮ็ดแนวกินก็เป็นว่าซั่นโอ้ยเว้าบาปคัก ไปไปกินข้าวนำกันครับ
เมนูแรกที่ตาหน่อยเฮ็ดแซ่บ
อืม
สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า
เป็นไดแค่ว่ากินบ่ปากบ่เว้าเลยแซ่บแม่นบ่
สวัสดีจ้าพี่น้อง
แจ่วบองไปใส่ที่รัก
ซ่องนั่นละ ซ่องทั้งไต ตาหน่อยแกง
เบิดแล้วบ่
นี่ให้กิน
โอ้เหลือปุกนึง
ตาหน่อยแกงหน่อไม้ให้กินแซ่บอยู่เด้อพี่น้อง เลาอยากหัดเฮ็ด เที่ย อืม เที่ยเมียบ่ได้ก็สิได้เฮ็ดกินตั่วเนาะ
เอาน้ำบ่
เอาจ้า
ข่อยเฮ็ดเป็นอยู่เขาว่าข่อยเจ้าว่าข่อยเฮ็ดบ่เป็นหรอใช้แกงหน่อไม้ข่อยเฮ็ดบ่แซ่บข่อยเฮ็ดเป็นอยู่แต่ว่าข่อยเฮ็ดบ่แซ่บ
ก็ปรุงคือเจ้าปรุงแหละ
หึ
ปรุงคือเจ้าปรุงปรุงหั้นแหละ แม่ถูกแล้ว ก็ให้มัน
ข่อยย้านคนอื่นข่อยบ่มั่นใจว่า
ให้มันถึงเครื่องถึงหยัง
ข่อยบ่มั่นใจข่อยย้านคนอื่นบ่กล้ากินฝีมือข่อยนะธรรมดาข่อยก็แจ่วบองแดงองตองจ้ำกินกับไส้กรอกอืมเอาผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการแจ่วบองตาหน่อยพากินกับแพรวา
แล้วแกงหน่อไม้สดมันเลยแซ่บ
อืม
หึ
อืมเอาตังลงนี่ก็ได้ตัวท่ะ <laughs> อืมมันเคี่ยงกันอืมคนหนึ่งกระทองคนอีกกระทองคือกัน
มาพี่น้อง
มาโอ้ยลืมสวัสดีสวัสดีครับเขาบักดอกงาก็หลายหลายอืมกินรสเป็นเหรออืม
อิหยังล่ะเฮ้ย
เขาติดหัวเขาก็ออกผมอืมอืมให้เราซิมแล้วว่าข่อยแต่หน่อยก็เฮ็ดไว้พอดีนะถ้าเราเราจังสิเติมได้มันยังสิบ่ได้แก้แม่นบ่ถูกต้องบ่เอาให้ให้เราซิมแล้วเลยล่ะบ่นัวใส่อีกจักหน่อยว่าซั่นซื้อแบบเขาเจ้ายองใส่กับยานางมาอืม
ค่อยเฮ็ดไปมันก็เป็นเอง
อืม
ค่อยเฮ็ด ค่อยจำ
ปื๊ดแจ่วบองไหม กำ มันออกอืม นำชัยภูมิ
เครื่องปรุงบ่ว่าอิหยังก็ช่าง อย่าเพิ่งใส่หลายทีเดียว
ค่อยปรุง ค่อยซิม
อันใดบ่พอดีเราจั่งเติม ถ้าเราใส่หลายทีเดียวมันสิแก้บ่ได้ ห่าเที่ยมันเค็ม
อืม อาเจียมันเค็มมันสมจ้ะ มันจะเอาขึ้นมาได้มั้ย
มันจืดเรายังปรุงเพิ่มได้
อืมครับ อภินังการจากหน่อยได้เนี่ยพี่น้อง ถ้าแพ้บ้านหย่องว่าแซ่บอ่ะถือว่าผ่านเพราะว่าเราบ่เคยหย่องกันหน่อยว่าแซ่บเรื่องเดียว อืม แต่ครั้งผมไม่เคยแกงแซ่บอันนี้ก็คือ เดี๋ยวอาหารภาคกลาง อืมใส่ลูกโดด สุดคำบรรยายเลย แซ่บเลย
มาพี่น้อง
พ่อน่ะ สุดคำบรรยายพี่น้อง บ่ได้โม้
แซ่บของเราอยู่ ปกติข้อยบ่ญ้องเจ้าเดะ
ปกติมันก็
มันก็บ่แซ่บ
มันกินมันกินสไตล์ข่อยนะ แซ่บของข่อยนะ
อืม
แซ่บของข่อยกับน้องจงนะ อืม เราบอกครับก็ ผักเนาะ ผักขานี่ตั้งใจให้มันยาวจั่งซี้เด้อพี่น้อง ลางคนสิไปหั่นก็ได้แต่ว่า แต่หน่อยมัก มักให้มันเป็นจั่งซี้อืม มันจั่งได้จับรูด
บาดปากเด้อ
อืม อืมเห็นป่ะ อืม ยากกว่าอีกมัน อืม
ข่อยก็รุ่นนำ
อืม
เจ้าอาบน้ำหรือบ่
บ่
บ่
อาบมาจากโรงพยาบาลพุ่นน่ะ
อิหยังแต่ว่าอาบน้ำจากโรงพยาบาล
หอมมาก
เจ้าอาบน้ำอยู่โรงพยาบาล
อืมผมว่าสิอาบโรงพยาบาล
บ่
อืม
ไข่
วันไข่หอม แซ่บอีหลี มีไข่มดแดงใส่ไข่มดแดงนำ แซ่บมาก
ผ่านอยู่เมนูนี่
เฮ็ดเฮ็ดซ้ำเนี่ย รอแพ้ว่า ข่อยจงไว้ให้อยู่ถ้วยหนึงไปกินมื้ออื่นเช้าเด้อ
ผ่านผ่านเมนูนี้ตาหน่อยเฮ็ดผ่าน
เฮาตำพริกเฮาก็บ่ต้องถ้ามากเผ็ดก็เอาลูกโดดใส่เอา เพราะว่า หน่อไม้มันเผ็ดอยู่แล้วลางคนบ่กินเผ็ดมันเจอหน่อไม้อีก เนาะ
จะใส่พริกจักเม็ดเนี่ยพอดี
ที่สามสี่เม็ดนี่แหละ แต่ว่ากาพอดีนะ ตำใส่ข้าวเบียร์ ถ้าสูตรผู้เฒ่า สูตรเฒ่าพ่อเราสิตำข้าวเบียร์กับ ยานางใส่กันเลย เด้ แต่ว่าต้องตำโดนเด้ ซัวซัวยานางสิ ละเอียด
ไผที่มาหา
บ่มีบ่ทันชวน มีแน่ๆมีคนมาหาแน่ๆ <laughs> บ่เกินอาทิตย์หน้าดอกมีคนมาเยี่ยมแน่ พี่น้อง โอ้โหเอาอีกบ่ <coughs> แซ่บไปเลย ให้ว่ากินเล่นเด้พี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วกินเล่นตักกินเล่นน่ะนะ แนวแนวมันถึกใจเจ้าออกโรงพยาบาลมาแล้วนะโอ้ยอยากกินแกงหน่อไม้แห้งเฒ่า กลัวสิให้แกง ให้ได้ เว้าแล้วเว้าอีกลองซิมมึงจักเที่ย ลองซิมฝีมือข่อยจักเที่ยจักคันซั้นเจ้าก็ ไปถ่ายกล้องให้ข่อย ตาหน่อยบอกลองให้ข่อยเฮ็ดถ้าบ่ให้ข่อยเฮ็ดเจ้าก็บ่เชื่อว่าข่อยเฮ็ดได้เด้เฒ่าว่าน่ะ
ย้านมันเสียของแหมพี่น้อง ข้อยบ่ได้ดูถูก
มา บ่ให้กำลังใจเลย
บ่ที่แรกอ่ะ
มันต้องลองก่อนลองชิมก่อน
ข้อยย้านมันเสียหน่อไม้ ข้อยย้านโอ้กินได้บ่น้อ
มันต้อง เชื่อมั่นก่อนนะ อืม ข้อยซื้อหน่อไม้มาแซ่บบ่หน่อไม้ เนาะ
เจ้าซื้อไสน่ะ
ตลาดแถววัดพุ่นแหล้ว
เราไปส่งของเราไปเอาปลาเราเลยแวะซื้อ
กลับมาจากโรงพยาบาลเลยตาหน่อยก็บ่ได้เซาเด้พี่น้อง
ย้านเมียอยู่ผู้เดียวบ่เจ้าอยู่ผู้เดียวได้บ่เฮ้ย
อืม
ได้
ไปคราวเดียว ออกเซไปพุ่น เอามาทวัด
เรา เราไปเอาปลามาส่ง
ปิดจ็อบแล้ว ก็ยังค้างลูกค้าไว้ จักหน่อยก็ต้อง ส่งให้มันทันน่ะนะ มันคันซั้นเราสิ เราสิเสีย เนาะเพิ่นคนเพิ่นท่ากิน มันก็เป็นเหตุสุดวิสัยอยู่นั่นล่ะแต่ว่าเราก็ต้องรับผิดชอบเดะ ตาหน่อยก็ขอเลื่อนไปก่อน เพราะว่าออกจากโรงพยาบาลพู้นแล้ว ให้ได้มาพักฟื้นอยู่บ้านพู้นล่ะตาหน่อยก็จั่ง ขายคือเก่านั่นล่ะ
ขายอยู่
แค่ว่าก็ยัง ช่วย เช็กเบิ่งของเบิ่งระบบให้นะ เพราะว่า ถ้ามันหลายตาหน่อยก็ รวนไปเครื่องมันรวนเนาะ
ส่ง
เครื่อง <laughs> อืม
แพ็คผิด เครื่องล้วนนี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง เอาของเจ้านั้นมาใส่เจ้านี้
เครื่องมันรวน มันต้องมีคนเขียนบิลเขียนนั่นให้ ขนาดเขียนให้ก็ยังลางเทื่อก็ยังรวนอยู่คือเก่า อืมเอาหน่อไม้อีกไหม อร่อยมาก
สิกินเล่นแล้ว
เอาอีกไหมล่ะกินได้นะ
ไม่กินเล่นข้าว
กินอิ่มๆนะ ตาเหลือไว้ให้อยู่ สองถ้วยพอดี
ใส่กรอกครับแบบ
ใส่กรอกใส่กรอก สุวรรณโอ้ยใส่กรอก ชัยภูมิ <coughs> บ่แม่นไส้กรอกชัยภูมิไส้กรอกอยู่ระหว่างขอนแก่นกับชัยภูมิเดี๋ยว เขาเจ้าสิว่าให้ ถูกต้องบ่ มันจากับ คอนสวรรค์ เนาะ เอาที่ตอนคอยถือตรวจเงี้ยวนั่นมันเอ่อสปอหยัง ที่ตำรวจตรวจเงี้ยว
สี สีสำราญ
จังหวัดใด
คอนสวรรค์
อ๋อแต่ว่ามันเป็นตำบล
แม่นตำบลศรีสำราญ
อืม ที่ ไปตั้ง
ก็เลยมาหันกะมันจ่า
อืม
เลยศรีสำราญมากับมันจ่าเห็นปะ
อืม
ข้ามห้วยมามันจ่า
อืมขับมวยกอไผ่อ่ะ เขาเจ้าตรวจ คนไปเรื่องงัวเรื่องควายบ่อมบ่ มันก็อยู่ในป่าพุ่น
อย่าได้
เออ เอากินเล่นเถอะ
หัวฉันบักแข้งนี่ค่ะ
อืม ครับครับครับ
ยุคสมัยยาบ้าถึกบ่รู้จัก
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเรื่องไหม
เออเออเออ มาเด้อพี่น้องเบิดแล้วล่ะจ้ะ
เอาเมนูไหนเส้นบอกเลยเดี๋ยวจะจัดให้
โอ้
ตอนนี้กำลัง top form ฮะ ตอนนี้กำลังอยากโชว์ของ
เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นอยากโชว์
แต่ว่า แพ้ว่าอูหน่อไม้ไว้ในหมู่บ้านบุญ
อู้หน่อไม้ไว้ว่าที่อันซุปหน่อไม้พี่น้องมันเจ็บท้องก่อน
อืม โอ้ยบ่อยากว่างสอนละเอ้าข่อยว่างแล้ว อีดีแซ่บอีดีแต่หน่อยยอมรับเลย โอ้ยปิดกล่องก่อน อ่ะกินได้อยู่ในช่วงกินเล่นครับผมขอบคุณครับไปก่อนสวัสดีครับ